สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเดินออกกำลัง ดีนะที่แบบตาเห็นน้องก่อน ชะงักเท้าไว้ทัน ไม่งั้นเหยียบน้องแน่ อ๋อ ตัวเล็กมากค่ะ ตัวจริงตัวเล็กมาก น่าสงสารอะ เห็นชีวิตสัตว์ทั่วๆไปแล้วแบบนึกดีใจนะคะ ว่าเราโชคดีเนาะ เราเกิดเป็นคน เนี่ยเขาก็ตัวเล็กนิดเดียว จะมีชีวิตรอดไปถึงตอนโตได้หรือเปล่าก็ต้อง <laughs> ก็เลยทำให้นึกถึงชีวิตคนเราจริงๆค่ะ เราเกิดมาเราก็มีคนมีพ่อมีแม่ดูแลเราจนโตเนาะ จนช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็เนี่ยค่ะดูเขาตัวเล็ก ตัวเล็กมาก ซูมเต็มที่ก็ได้แค่นี้เอง ดีที่เห็นน้องก่อนไม่งั้นก็เหยียบน้อง ไหนเขาจะต้องดูแลตัวเองจากสัตว์ชนิดอื่นอีกนะคะ ก็ขอให้น้องสู้ๆนะคะ โชคดีนะคะลูก เติบโตเป็นผู้ใหญ่ให้ได้นะคะลูก โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ บ๊ายบาย